เอามันเป็นอีหยังมัน
ไม่ใช่ตัวที่
ตัวใดอันหลวงพ่อเอามาที่แรกนะคอยสิเอาแต่ตัวงามๆนี่กัน
อา เอฟซี ตั้งช่องเฮาเด้อ อ่ะนั่นแหละมันเป็นหยังเนี่ย เอายับเข้ามาใกล้ๆเนี่ยให้เบิ่งนำ
เดี๋ยว
เออยับเข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา เอฟ ซี ตั้งช่องมื้อนี้ก็เป็นมื้อคืนของวันที่สามจะติลงคลิปท่านบ่ท่านก็บ่ในหูจัก เนี่ยพอเป็นการสวดน้ำตาเทียนที่เพิ่นเคยขอโชคขอชัยเนาะ
ตัวนี้มันเป็นอะไรคะเอาให้
สวดเป็นน้ำตาเทียน
เอฟ ซี ตีเอา
อ่าบ่แม่นแปดเจ็ดสองบ่ ฮะเป็นแปดเจ็ดสองกับหนึ่งศูนย์มันบ่
เป็นเป็ดก็ได้เป็นอันนี้ก็ได้เอานี่ตัวตัวนี้เป็นบนบ่
เอ อ เข้ามาแล้วกดไลค์
อืมอืม
อันอันนี้เป็นล่าง
กดแชร์กดกระดิ่ง
ตัวนี้เป็น
ซะนี่
ให้เด้อเอฟซี
บนตัวนี้เป็นล่าง
เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าก็ดีผู้เพิ่นติดตามเอาเป็นแค่แนวทาง
เอานี่นึ่งคักๆเลยนี่
หนึ่งงามงามกับศูนย์ก็ได้
เอาออกห่างๆกัน
อืม งามตัวนี้เด้
เอา เอฟ ซี เฮาใช้ดุลพินิจพิจารณาตีช่วยกัน อ่าเห็นเป็น
เด็กตีปลาขาวก็ได้ตัวนี้เด้อค่ะเด้อเอฟซีทั้งหลาย
เป็นตัวนั้น อ่า เอายกขึ้นใน เอออันนั้นเป็นผ้าขาวที่ว่างไว้นี่ผ้าขาวโอ้ยบ่เห็นซ้ำเอาขึ้นมาพี่ดูโยมพอ
นี่แหละเที่ยวข่อยไปเฮ็ดนี่
อันนี้เอฟซีเฮาเอฟซี
มันเลขเจ็ดกับเลขหกนะ
เฮาก็นี่เด้ออันเด็กที่ตีผ้าขาวผ้าขาวว่างอยู่เทิงถาดนี่ก็คือเป็นผ้าขาว
มันออกหกหกเจ็ด ถือทั้งสามตัว
อันนี้ที่เพิ่นตีออกมากันที่เพิ่นตีผ้าตีผ้ากระดาษพุดออกจากผ้ามา ตัวแรกตัวข้างบนเนาะเอาเบิ่งไปพุ่นซะก่อนจังค่อยพิจารณากันเบิ่ง นะ ตีเป็นจังไดแน่พากันอ่านเวยเบิ่งดู
บ่ได้ตียากดอกมัน
บ่ได้ตียากแล้วเด้
เลขมันงามกระดอก
ก็มาหันมาสิเพิ่นเบิ่งนั่น
อืม เออเอาหันมาเบิ่งดู
นั่นนั่นน่ะ
นั่นน่ะ คือเคียงผ้าเออเอานั่นเอฟซีเฮาตี
เอาผ้าออกเอาดอกไม้ออกไปไงซะก่อน
เออไว้นะเอาไว้นะเห็นเนี่ยหางดอกไม้เงาๆ
หางดอกไม้เอาลง
ผู้หนึ่งกับหนึ่งงามแท้
เออนั่นเอา เอฟ ซี เฮาตีช่วยกันตัวทั้งหน้าจะเป็นหยังผู้นึงบอกว่าเป็ดว่าซั่น
ผู้ลางคนว่าเป๋าตังค์ที่
เป็ดก็จัก อ่า
เป็ดก็เป็นแปดละแปดเจ็ดสอง
อ่า อ่า เออนี่
แปดเจ็ดสองแปดเจ็ด
เสียสีชมพูเพิ่นว่าเพิ่นว่าเป็ด แม่เสียไล่เพิ่นว่า กระเป๋าตังค์ พ่อนี่ว่าหยังพ่อนี่
แต่กระเป๋าตังค์อีหยังคือเองจ้ะ
ฮะ พ่อนี่ว่าหยัง
กระเป๋าตังค์
หิวเนาะแนวหิว
กระเป๋าตังค์คือกัน
กระเป๋าตังค์
อ่า อันอันนั้นแม่เสียเหลียงนี่ว่าหยังนะเสียเหลียง
แม่สว่าศูนย์เจ็ดสอง
โอ้แม่ว่าศูนย์เจ็ดสองเอา เอฟ ซี เฮาก็คือตามที่เพิ่นให้ไปอันนี้ก็พากันเอาไปแคปหน้าจอเบิ่งนั่นน่ะ
ศูนย์เจ็ดสองตัวตัวข้างล่างนี่ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ไทย
เบิ่งช่วยกัน
มันมีหัวศูนย์
อืม
นี่
ไทย
อืม
ก่อนวันโกนมื้อนี้วันที่สามวัน
ศูนย์นะ
วันละศูนย์ก็งามนั่นน่ะ
ที่สาม
อืม
วันที่สามเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้ย
อืมมื้อนี้เป็นวันที่สาม
ครับวันที่สามนะมื้อนี้
วันที่สามมัน
อืม
นี่ล่ะหนึ่งแหมค่อยไม่หนึ่งของแท้
วันที่สาม
ใส่ล่ะ
มันข่อยมาเฮ็ดนี่
กุมภาพันธ์
จะสีไปใส่ล่ะ
หนึ่งเนี่ยมันเป็นหนึ่งจังซี่
เออจังสันจะเป็นหนึ่ง
อืมหนึ่งไทยจังซี่
เออ
มันมัน
หนึ่งกุมภาพันธ์
ยังก่อนอะไรที่แรกเนี่ย
ใส่ละกระดาษว่าพมีกันเขียนใส่ใบสีใหญ่ๆ
อันนั้นเลขหลวงพ่ออันนั้นเราเฮ็ดว่าหั่นน่ะมันเป็นหนึ่งเป็นเก้า
อ่า
เป็นยังก่อนที่แรกมันสองบ่
งวดเฮาสวดไปหนึ่งก็ได้
โอ้ย
สองหาสามบ่
หก
ที่อะไร
สามตัวพุ่นเนาะมัน่ก็ไป
สี
โอ้ยังสั่นบ่
ได้ก็
สี
พากันไปตีเป็น่แต่หกบ่พากันตีไปเป็นหนึ่ง
สี่ ข่อยตีห้าหมู่เจ้าหมู่เจ้าว่าเป็นห้าข่อยตีเป็นสองได้งวดก่อนน่ะ
ตีแต่หก
อ่า
เป็นเลขหนึ่งสองตัว
เลขหกหมู่เจ้าข่อยตีเป็นเก้า
เก้าเก้าก็มาเออ
ข่อยตีเป็นเก้าแต่ผัดใดได้ข่อยเบิ่งได้หลวงพ่อเราไทยไป
เออเอา
เอาคือบ่อันนี้คือบ่พาซื้อ
เราส่งไปในคลิป ข่อยก็ว่าเก้าสองสองเก้าอยู่
ยังบ่พาเอา
อืม
มันก็ถือกับความฝันกูแต่เนาะเพิ่นคือแต่ว่า
อยู่
อืม
หางแต่เนาะเลขสองก็คักไปยังว่า
อืม อืม
อืมอ่า
เลขหกเพิ่นก็ว่าเป็นเลขหกจะซ่านบ่มีหก
อ่า เออ
มีเลขเก้าก็ดอยยังไปว่าเลขหกบ่ซั่นข่อยว่านะ
อ่ะ เอฟ ซี เฮาทั้งช่องก็พากันตีซอยกัน ตีซอยกัน พิจารณาเบิ่งใส่ดุลพินิจ
ห้าสาม
งวดของวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย
เลขทำลำไยจังไหนมางามแท้งวนเนี่ย โอ
มักคักคน
้
หกสิบหก
บ่เจ้า
ยมาคักศูนย์หนึ่ง
อ่า
หนักตัวนี้ล่ะ
อันได้อ่า
ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ด
ได้ ศูนย์หนึ่ง
อืมคือได้ฝันว่าได้หาบน้ำเนาะ
ศูนย์หนึ่งที ศูนย์ศูนย์หนึ่งที
มันตัวเก่งนี่
จ้ะ
มันได้ศูนย์หนึ่ง
อืม
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง
อ่าศูนย์หนึ่งกับ
อืม
กับศูนย์หนึ่งศูนย์สาม
กับอิหยังอันกับ
ศูนย์สี่ศูนย์ห้าอืม
แปดเจ็ดสองบ่แม่นแปดเจ็ดสองบ่สามตัวแปดเจ็ดสองหรือศูนย์เจ็ดสอง
จ้า มาเบิ่งคักๆเบิ่งกันนะมันเป็นจังได
เออเอาเอานั่นละเบิ่งนั่นน่ะเอา
พิจารณาดู
อย่าเพิ่งดึงหนีจากหลายให้เบิ่งนำใน
แม่โอ้ย
เอฟซี เอฟ ซี เบิ่งนำเขามาเบิ่ง
มันงามแล้วเนี่ยศูนย์หนึ่ง
แต่ว่าก็ง่ายกับศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์น่ะเนาะ
บ่มีผู้ใดปล่อยดอกศูนย์หนึ่ง
เอาวงหนึ่งมันออกสิบเอ็ดมันสิบ่ออกสิบบ่คือว่านี่มันคือศูนย์หนึ่งซะ
บ่ออกโดนนั้นนั่นเลขสิบ
อืม
ลัง
ศูนย์หนึ่งเลขนั่นน่ะ เขาตีผาหันมันยังศูนย์หนึ่งศูนย์เนาะ
มันคือบ่ต่อกันกับเลขนี้เนาะอันนี้เลขเทียนกับเลข
อืมเด็กศูนย์หนึ่งศูนย์
มันได้ออกสามตัวเด้
บ่ออกกะยา
ศูนย์หนึ่งศูนย์
อืม
อ่า
แม่เฮ็ดที่แรกมันได้ศูนย์บางบางคำหน่อยเปิดออกมันเป็นหนึ่ง
ขอเลขล่างให้มันคือออกสามตัว แต่ว่า
เอาศูนย์ใส่สองเทียเด้
อืมมันก็ศูนย์มันก็เป็นตัว
มันก็ออกศูนย์คือเก่าน่ะ
มันก็ออกศูนย์กับซ้ำตัวเก่าล่ะ
เดียวกันลูก อืมศูนย์กับตัว
ตัวเก่าตัว
อันผู้บ่า
เดียวกัน
เพราะว่าเอาศูนย์ใส่อีกเด้
เพราะว่ามันก็ก็ได้ศูนย์ซื้อไปทางใดก็ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
อืม
สิบนั่นล่ะสิบหลอนหลอนหลอนมาปีละเทียน
ศูนย์อยู่แล้ว
อืม
อืม ครูบาว่าเป็นหยังกับครูบา
สีช่วยกัน
หึ
นะครับ
เป็นตัวใดก็เลียวเบิ่งนะครับ
หลวงพ่อสวดออกมาตัวใดตัวที่หนึ่ง
อ๋ออันนั้น
ตัวใดที่สอง
ตัวใดตัวที่หนึ่งตัวตัวตัวที่หนึ่งหันตัวที่หนึ่งหันแม่นเลขสอง
เลขศูนย์
ตัวที่หนึ่งหันเลขสองเด้ อันตัวที่หนึ่งนั่นตัวนั้นตัวนั้นตัวคือเลขห้านั่นเป็นนั่นน่ะเห็นบ่
ตัวข้างเท่าบุญ
เป็นสองเป็นห้า
อ่าอ่าตัวตัวทั้งนี้นี่ตัวที่หนึ่ง
ตัวข้างเท่านั้นเรียกสอง
มันออกก้อนหมูติเลขเพิ่นนี่
แมน
ตัวนั้นออก
บานี้ตัว
คือจับเลี้ยงไปสั่นสั่น
ตัวโอ้ตัวตัวที่หนึ่งหันเป็นเลขหนึ่ง
แต่ตัว ตัวใด
อืม
ที่หนึ่งเป็นเลขหนึ่ง อันที่สอันตัวบานี้ตัวนั้นเป็นเลขสอง บ่ยุ่มพอบ่อัน
เอ้า
เอ้าหยังเนาะบัดนี้เนาะ
อืมแล้วสิจับตัวที่หนึ่งที่สอง
เอาตัวใดบ้างตัวที่สาม
ตัวตัวเจ็ดนั่นเป็นตัวที่สาม
เออ
ศูนย์นี่เป็นตัวอยู่หลังหมู่จับค่อยๆมันสิหักมือแข็งๆอ่ะ เออค่อยจับ
โอ้ยหัก
หัก
คอยตูด
อีหลี
ซ้ำ
ลงไป
พ่อใหญ่กวางมือใหญ่
ก็สิฮักอีหลี
มึงมึงกันน่ะ
อืม
นั่นล่ะเอาเลขเจ็ดไปไว้ทางหลัง
ๆว่าหักจังได๋ให้แข็งกิเดกิเดอยู่
เออเอาจับมาเลี้ยงมันด้วยเอาตามตัวมันก็เขาเอาไปตีช่วยกัน
เจ็ดไปไว้ทางหลัง อืมนั่น แล้วตามตัวมัน
เออนั่นแหละ
นี่มันได้ตามตัว
ศูนย์นี่อยู่ท้ายหมู่บัดเนี่ย
นั่นศูนย์ ศูนย์อยู่นี่บ่
ศูนย์ไปไว้เออ
แมน
เอาอันตัวอันนั้นได้สั่น
กระเป๋าเงินเอาไว้หั่นน่ะว่าจะล่อใส่
เราใส่กระเป๋าเงินจน
นะ นั่นแหละเอา เอฟ ซี เขาก็ตีช่วยกันหรือมักที่ตัวใดที่เพิ่นจับไปหรือบ่จับไปก็ แต่ว่าจับไปจัดเป็นสามตัวน่าสวยแล้วนะ
ไล่ไผไล่มัน
อ่า นั่นแหละ
แต่ที่ตัวที่ใดขอจับมันสิรถ
อ๋อเอาสองเจ็ดเอาเอาผู้คิวผู้แมนผู้หมันโอ้จนแตกสมันหักเลยกัน
ต้องคอยมักนี่ละที่ ต้อง
บ่
เอาเอา
คอยมักนี่ละที่
ฮัก
เอาใส่ดุลพินิจช่วยกัน
นี่ล่ะแปดห้าข่อยก็จับหนึ่งหนึ่งเก้าข่อยก็จับเอาเองข่อย
โยมพ่อโยมแม่โยมเอื้อย โยมลูกโยมหลาน
แต่สิตัวที่ใดตัวใดงามตัวใดลายเดียวกันข่อยเอาตัวนั้น
อืม
ตัวใดบ่เป็นเลขข่อยเอานี้นั่นเด้เพิ่นหักแล้วเพิ่นบ่ให้นี้ เพิ่นให้นี้
เพราะมันจับแห้งผุดบอกค่อยหัก
นี่
เอาไปตอนเลยจะไปหักพุ่นออกเอา
นี่
เอามักไปมักมันเอาจับ
อ้าย
อ๋อกะที่ศูนย์สองเจ็ดบัตร
นะ
ศูนย์สองเจ็ด
เอาซื้อมันศูนย์สองแล้ว ศูนย์สองเจ็ดศูนย์น่ะ
ศูนย์สองเจ็ด
เออศูนย์สองศูนย์สองเขาก็มีนะ
นะเอา
อืม
ศูนย์สองเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์
ศูนย์สองกับศูนย์หนึ่ง
มาบัดนี้
ศูนย์สอง
อืม
ก็มาหิวน้ำแต่มากินน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์อัน
อืม บีดเทียนนะ
มันไปเอามา
มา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 เอามากิน
อืม
มันหูแก้วตาใสละไปเอาขวดเปล่ามาให้แม่ให้
เอฟ ซี เขาตีช่วยกันเด้อ
เอามาลูกนะ
เอฟ ซี เขาเอา เอฟ ซี ไหม เอฟ ซี เก่าก็ดีอ่ะเอาไปใช้ดุลพินิจพิจารณาญาณเบิงอ่ะแต่คอมเมนต์
หลวงพ่อเอาน้ำนี่ใส่ใส่
น้ำกินจ้ะ
น้ำกิน
โน้น้ำอยู่ขวด
ลงไป
นี่แหละ
อ่า
นี่แหล้ว
น้ำกินนี่แหละเทใส่
เออมามามา
คอมเมนต์กันเข้ามานะ อันนี้เป็นเลขที่กองอยู่ในผ้านั่นเป็นผ้าขาว นะเป็นผ้าขาวที่โยมเพิ่น อ่านี่ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นตีมาได้ตีมารอบแรกเพิ่นขอสามตัวได้สี่ห้าสาม นะ อ่าเพิ่นตีมารอบแรกได้สี่ห้าสาม บัดนี้เพิ่นขอว่าอธิษฐานเอาขอเอาสองตัวเด้อปู่เอ้ยปู่ทำลำไย เพิ่นขออธิษฐานเอาสองตัว อ่าสองตัวบัดเพิ่นตีมากก็ได้
เอาบัด
ศูนย์หนึ่งศูนย์
ผู้ใดสิให้เอา สิไปกินน้ำ
นี่ได้ศูนย์หนึ่งศูนย์ เอฟ ซี เฮา
กินข้าวนี่ลูก
ใส่ดุลพินิจพิจารณา
กินพวก
ญาณเบิง
ตักกินรถไม่ได้
สิไปแจ้งหามันหูแก้วตาใส
ชอบก็จัดคัดกะพานไป อ่างวดก้อนเพิ่นก็ตีกันไปอยู่เข้าสอง นะ ลงคลิปไปบ่มีจักโตดอกเอฟซี
หาเทียนออกก่อน
งวดนี้เฮาก็ใช้ดุลพินิจพิจารณาเบิ่งใหม่เฮาตีเอาอยู่ในถาด อ่าเฮาเบิ่งเอาอยู่ในถาดอ่าในถาดนำ
นี่มันถวายพวกโต๊ะ
พิจารณาเบิ่งเอาในถาดเอาเด้อ เอฟ ซี เฮาเอา
กินแห้งก่อน
มาใครว่า
อ่า นี่เอาตีเบิ่งในถาดเอา นั่นแหละ เอาเทียนดอกแดงๆดอกดูดูละ เออเอามาใกล้ๆหมู่เออนั่นให้มันเป็นแจ้งๆเห็นมัน
อย่ากินขี้เทียนเด้อ อ่าได้กินน้ำมนต์แล้วเฮาบัดนี้
อ่ะ ศูนย์สองเจ็ด
เอาอัน บ่อันให้
ศูนย์สองเจ็ดหนึ่งศูนย์
เทวดาเพิ่นขึ้นไปบ่เฮาเชิญเพิ่นลงมาน่ะ
อดี สี่ ห้าสามแล้วก็ศูนย์หนึ่งศูนย์นะ
อันนั้น
อันนี้คือสวดทำพิธี นะตีผ่าขาวแล้วก็จะ เลื่อนพระพุทธมนต์แล้วก็เฮ็ดเป็นน้ำตาเทียนให้ เอฟ ซี เฮาตั้งช่อง นะเอาท้าย
แล้วแต่ผู้ใดสิมักซื้อตัวใดดอกนะนี่นะนะ
มักตัวใด มักตัวใดก็จัดไป ก็ไปตำเลขเด็ดเลขดังเฝ้าไปจับยิบจับจรากกินแบ่งรัฐบาลไว้เลยศูนย์หนึ่งศูนย์
คือเข้ากันคักถึงศูนย์หนึ่งนะฮะ
อ่า นั่นแหละครับศูนย์สองเจ็ด
เมื่อคืนฝันว่าได้หาบน้ำ
แล้วมันหา
หา
นะ
เพลง
บว่าซั่น
ท้ายคลิปนี้กับ เอฟ ซี ตั้งช่อง
ศูนย์หนึ่งศูนย์
ใส่ดุลพินิจพิจารณาญาณเบิ่ง
ทางก็เป็นศูนย์เนาะพอเนาะ
อ่า
ถังก็เป็นศูนย์
อ่า
เมียนอยู่หาบจังซี่เนาะ
ศูนย์หนึ่ง
อ๋อฟันว่าได้หาบน้ำ
ก็ฝันว่าได้หาบน้ำขึ้น
อ๋อ
เพิ่นหนักหาน้ำเออเอออยู่เมื่อคืน
เออฟันว่าได้หาบน้ำเตี้ย
ฝันว่าได้หาบน้ำมาซ่าน
เออมาเฮ็ดเลขเลขเลขหาบาท
อ๋อ เออฟันว่าได้อาบน้ำบัดตีผากมาหาบน้ำมัน
หาบ
หาบหามน้ำ
มา
หาบน้ำ
หามน้ำ
หาบน้ำไปขัง
กะคู่กะศูนย์เนี่ยบัดนี้
ครับ
คุศูนย์สองอัน
ไม่ขั้นกะหนึ่งเนาะ ไม่ขั้นกะหนึ่งมันบ่ อ่าเป็นผู้หญิงกะสี่มันก็ที่หลายตัวเท่าละตีเป็น
มันจะไปตีวางซั่น
อ๋อเอาไม่ขั้นหนึ่ง คู่สองคู่คู่น้ำกะหนึ่งคู่กะศูนย์อ่ะ
เลขสี่หาบมันเข้ากันแล้วเลข
ศูนย์หนึ่งนูนศูนย์เด้อเอฟ ซี เฮานี่ละ
อืม
นี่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 เอา
หาบแล้ว
เออเอานี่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 
หาบน้ำมาสั่น
อืม
โอ้แต่มันเพิ่นสิได้คักเนาะสนุกหาประสัน
หาบนักว่าสั่น
เอาเอาคักๆ
นะอย่าเพิ่งไล่ตาเด้อ เอฟ ซี เฮา
โอ้ย
เอาใต้คลิปนี้ เอฟ ซี ทั้งช่อง ขอให้ร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์ลอตเตอรี่กันทุกคน
โอ้ยเพิ่นออกอยู่นี่บ่มีทีบอยู่แล้ว